สุกดิบ
อะไร
โช
สุกดิบโชว์
โชว์
ว์
สุกดิบโชว์ หลากหลายความรู้เราหยิบมาโชว์แล้วให้คุณไปต่อในแบบของคุณเอง
มาแล้วนะฮะ
ปิ้งปุง
ปิงปอง
ปิ้งปุง ขอเชิญ คุณไปรเวท ประธาน สัตว์
เรากลับมาสู่ช่วงสุกดิบโชว์นะครับ วันนี้เราจะมีอะไรมาโชว์นะครับ โอ้โห นี่มี
ขอเชิญหมายเลข
หน้าคนหล่อๆมาโชว์นะฮะว่างั้นนะฮะไม่ทราบว่าคุณไปรเวทพร้อมหรือยังฮะ
ได้แล้วครับได้แล้ว
เลย
โอเค
ครับขอโทษที
มาแล้วนะครับคราวนี้ก็เล่าเลยครับว่าสหกรณ์ตอนนี้เรามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะครับ
เอ่อ
ที่มีจำหน่ายอยู่ในสหกรณ์ตอนนี้ฮะ
ครับสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัดนะครับตอนนี้นะครับก็ ก่อนจะเล่าเรื่องสินค้าผม ให้ข้อมูลนิดนึง ต้องขอบคุณทางรายการนะครับที่ให้ผมเนี่ยในนามสหกรณ์เนี่ยได้มาเล่าถึง การ เรื่องสินค้าที่สหกรณ์มีเนี่ยให้พวกเราได้ฟังกันแล้วก็เดือนนี้ เป็นเดือนที่พิเศษจริงๆเนื่องจากสหกรณ์เราจะมีอายุครบ20ปีในเดือนนี้เลยนะครับ
อุ้ยอายุเท่าเราเลยอืม
เดือนสิงหาคมนี้เลย นะฮะ ครับ
อายุเท่าเรา
สหกรณ์ก่อตั้งเมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 2544 นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว 29 สิงหา ก็จะครบ 20 ปีพอดีครับผม
อ่า
อายุเท่ากัน
ทีนี้ครับจะขอเล่าเรื่องสินค้านิดนึงตอนนี้นะครับ สินค้าของสหกรณ์เนี่ยนะครับก็ จะมีในส่วนของขิงผง 100% นะครับ
อ่า
มาในอินเทรนด์พอดีนะฮะ
ครับ
ขิงผง 100% ก็เป็นสินค้าสุขภาพนะครับที่หลายๆคนก็ได้ให้ความสนใจนะครับซื้อหาไปชงดื่มกันเนี่ยนะครับ ก
ครับ
็ ตอนนี้เนี่ยนะครับ บรรจุ500กรัมราคา300บาทนะครับ อันนี้ถ้าจะให้ส่งก็จะมีค่าส่งอีก120บาทนะครับแต่ว่าค่าส่งนี่อาจจะซื้อหลายๆอย่างแล้วส่งไปทีเดียวก็ค่าส่งไม่เพิ่มนะครับ
อ่า
ครับแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีไม้เท้าขาวนะครับแบบสไลด์ซึ่ง ของไทยเพิ่งทำออกมาใหม่ๆเลยเนี่ยนะครับความยาว48 นิ้วนะครับ
อันนี้น่า เหรอ
ก็ราคา990บาทเท่านั้นสำหรับ
อุ้ย
คนตาบอดเราถ้าเป็นสมาชิกสหกรณ์ก็ลดอีก100บาทอีกเหลือ 890บาทนะครับ
ลดอีก อ่า
ขนาดนั้นน่ะ
ครับ
น่าสนใจมาก
แล้วสินค้าที่หลายๆท่านถามหามาตั้งแต่ต้นปีก็คือนาฬิกาข้อมือที่พูดได้นะครับรวมถึงนาฬิกาพวงกุญแจตอนนี้ก็มีมาจำหน่ายเรียบร้อยแล้วนะครับนาฬิกาข้อมือนี่ก็ราคาแค่280บาทแล้วนาฬิกาพวงกุญแจก็260บาทเท่านั้นนะครับ
อืม
โอ
เสียงไทย้หรือเสียงอังกฤษครับ
พูดภาษาไทยพูดภาษา
อ่า
ว้าว
ไทยครับภาษาอังกฤษก็มี ภาษาอังกฤษก็มีครับผม
อืม
เป็นนาฬิกาเสียงพี่นิ่มหรือเปล่าฮะ
ใช่รุ่นนี้ใช่ครับผม
อ่า รุ่นเสียงคุณนิ่มนั่นเอง
แล้วก็อีกไม่นานสหกรณ์จะมี อีกไม่นานสหกรณ์จะมีการผลิตชิปเสียงนาฬิการุ่นใหม่ออกมาอีกนะครับ
อ่า
โอ้
คาดว่าน่าจะได้ฟังกัน
ผมได้ข่าวว่า
ในช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้า
เขาไปขอเสียงคนสวยๆไว้แล้วนะฮะหมายถึงว่าเสียงสวยนะฮะคนอาจจะไม่สวยนะฮะ
แถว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 ชั้นสองป่ะคะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้รอเปิดตัวรอเปิดตัวนะฮะอันนี้เรายังไม่รู้นะฮะ
เนาะ อยากฟัง
อ่า อ่ะ
แล้วก็ครับแล้วก็เดือนนี้นะครับ อันนี้พิเศษสำหรับสมาชิกของสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยจำกัด กำลังจะมีข่าวดีให้กับสมาชิกนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ผมยังบอกไม่ได้เพราะว่า
อ้าว
ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าจะเป็นข่าวดีแน่ๆนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ถือว่าเนื่องในโอกาสวันเกิดของสหกรณ์นี่แหละเอาว่างั้นก็ได้นะครับ
อ่าฮะ
อืม
ครับผมจะมีข่าวดีให้กับสมาชิก
อืม
พูดถึงเรื่องสินค้านิดนึงผมมี สินค้าที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องคนที่อยากจะใช้ อักษรเบรลหรือคนที่เคยใช้คนที่จำเป็นต้องใช้อักษรเบรลนะครับตอนนี้เรามี เครื่องเขียนอักษรเบรลที่เรียกว่าเป็นพิเศษเนี่ยอยู่2รุ่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ต้องขออนุญาตใช้เวลาในรายการแนะนำนิดนึง
ได้เลยครับ
คืออันนึงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า jumbo slate นะครับ คือเป็น slate ที่ เขียนอักษรเบรลเนี่ยโดยที่ มีระยะบรรทัดที่ ห่างกว่า slate ปกติอีกประมาณ
อ่า
ครึ่งหนึ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนตาบอดที่เรียนอักษรเบรลหรือคนที่สูงอายุนะครับ ก็จะสามารถใช้ตัว slate ตัวนี้แล้วเขียนอักษรเบรลเนี่ยแล้วก็อ่านข้อความได้ง่ายขึ้นเพราะว่าบรรทัดมันห่างนะครับเวลาเราเอานิ้วสัมผัสเนี่ย เราจะ <coughs> แยกบรรทัดได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะราคา700บาทนะครับก็คือเป็น slate เลยนี่แหละ slate เหมือนกับ slate 4แถวที่เราใช้แต่ว่าตัว
ฮัลโหล
บรรทัดมันจะห่างนะครับ
ฮัลโหล
บรรทัดมันจะห่าง
ครับ
เดี๋ยว ผมอาจจะโชว์ได้เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
เดี๋ยวนะพอดีพี่
แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น slate ที่เขียนโดยไม่ต้องใช้กระดาษนะครับ Versa Slate นะครับจากเกาหลีใต้นะครับ
เห็นยังไงไม่ใช้
ตัวนี้
อ่า
กระดาษ
อันนี
คือ้เขียน
เจ๋งมากนะครับผมจะบอกเลยอันนี้เจ๋งมากเพราะว่า เขาสามารถที่จะเขียนได้แล้วก็ลบได้คือเอาไว้โน้ตได้อ่ะอืม
โอ
เขาเรียกว่า slate แบบ
้
paperless
อ่า slate แบบ paperless
Paperless ใช่ครับ
เออ paperless slate
นี่อันนี้ดู อันนี้ slate ที่บรรทัดห่าง
อ่าได้ได้ครับได้ได้อ่า
นะครับ คือมันมี4บรรทัดนะครับ แล้วเส้นระหว่างบรรทัดเนี่ยมันจะกว้างกว่า slate ปกติประมาณอีกเท่าหนึ่งแหละผมว่านะ
อ่า
เนี่ยนะครับ มันจะห่างกันแล้วก็ตัว slate จะมีแค่26ช่องนะครับ แล้วก็แต่ตัวอักษรเบรลตัวช่องเนี่ยมันเท่าเดิมแหละแต่ว่าบรรทัดมันจะห่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามันจะสัมผัสง่ายนะครับ
อืม
อันนี้คือ jumbo slate นะครับ อันนี้มาจากญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ตัวนี้เนี่ยถ้าใครที่แบบว่า เรียนอักษรเบรล ในระดับพื้นฐานหรือว่า
ฝึกเรียน
เป็นเด็กหรืออาจจะเป็นผู้สูงอายุ หรือคนที่เพิ่งมาเรียนเบรลทีหลัง อาจจะมีความลำบากในการสัมผัส ตัวนี้น่าสนใจมาก เพราะว่ามัน จับแล้วมันแยกบรรทัดง่ายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ
อืม
เดี๋ยวให้ดู Versa Slate อีกอันหนึ่งนะฮะที่บอกว่าไม่ต้องใช้กระดาษนะครับ
อืม ครับ
อืม เหมาะกับผู้สูงอายุเหมือนลง
อืม ใช่เมื่อก่อนเรียนเบลนะบรรทัดมันติดกันแล้วงง เลื่อนแล้วไม่รู้บรรทัดไหนเป็นบรรทัดไหน
อ่าเรามาดูอีกอย่างดูอีกอย่างหนึ่ง
อืม
อันนี้คือ Versa Slate นะครับ คือ slate ตัวนี้นะครับ มันไม่ต้องใช้กระดาษ เพราะว่า เวลาเราเขียนเนี่ยนะครับ เรานึกถึงว่าเราใช้ slate จริง ๆ เขียนเนี่ย เวลาเราวางตัว
อืม
slate ลงไปนะครับ เขียนแล้วเนี่ยจุดมันก็จะปรากฏทางด้านหลังนะครับ
โอ้
จุดปรากฏทางด้านหลังโดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษนะครับ
เขียนแล้ว เขียนแล้วจุดทะลุออกมาเลยเขียนแล้วจุดทะลุออกมาเลย
เหรอ แล้วก็พลิกกลับมาอ่าน
นะฮะ ใช่แล้วก็พลิกกลับมาอ่านได้เลย และเวลาอ่านเสร็จนะครับ เราก็เคลียร์ คือมันจะมีปุ่มลบอยู่ด้านบนและด้านล่างเป็นคู่ๆเนี่ยครับ
โอ
เราก็กด้ เคลียร์
โอ้
มันก็จะเคลียร์ไปเลยนะครับ
ต้องเป็น reuse
โห
ก็คือ
ด้วย
ใช่แล้วก็
อืม
ตัวนี้นะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด4บรรทัด แล้วก็บรรทัดละ20ช่องนะครับ
อ่า
ว้าว
ก็คือมี80ช่องทั้งหมดจะเขียนอะไรก็เขียนไปเลย80ช่องนะครับ
อันนี้เอาไว้หัดเรียนเขียนเล่นก็ได้เนาะเรียน
ได้
ได้
เขียน
หมดฮะได้หมด
ครับ
หัดมาอ่าน
อ่า
ได้ ตัวนี้เนี่ย
เออน่าสนใจอ่ะ
เขาชื่อ Versa Slate นะครับ ชื่อ Versa Slate ราคาจำหน่ายนี่อาจจะดูว่าสูงนิดนึงแต่ผมว่าคุ้มค่ากับการลงทุนนะครับ
โอ้
ราคา 3,800 บาทนะครับ
โอ
อ่
แต่
้
า
ซื้อครั้งเดียวเนี่ยใช้ไปนานๆเลยนะครับ
เราไม่ต้องไปหากระดาษที่ไหนด้วย
เพราะเรานึกดู
ไม่ต้องไปหากระดาษที่ไหนด้วย
ใช่นะครับ เราซื้อตัวนี้นะครับ เวลาเราเหมือนกับเรา ถ้าเป็นคนตาดีเวลาเขาจะหากระดาษจดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องหากระดาษปากกา
อืม
แต่ตัว slate นี้นะครับ ขนาดว่า stylus เขาก็ยังทำเป็นแบบแม่เหล็ก คือให้เสียบติดกับข้างๆ slate ได้เลยนะครับ
อ่า
ว้าว
เพื่อว่ากันมันหายแล้วก็เก็บง่ายๆนี่นะครับ
อืม
หยิบตัวนี้ขึ้นมาตัวเดียวใช้ได้เลยทีเดียว
นี่นะครับ ใช่ครับนี่ครับ
อืม
ใช้ได้เลยครับ ก็จิ้มจิ้มไป นะครับ แล้วก็เวลาเก็บก็เก็บไว้ข้างๆ slate นะครับ มันก็ง่ายมากในการพกพานะครับ
อืม นี่ขนาดวันหยุดนี่พี่ก็ยังมาทำงานนะเนี่ยฮะ
หืม
อืม
อ๋อ
ที่ทำงานเหรอ
ผมรู้ว่าจะต้องมาออกรายการนี้ก็เลยมารอตั้งแต่เช้านะฮะ
แล้วก็
โอ
โอ้โห
จบรายการนี้เดี๋ยวเราจะมีพฤหัสจัดสดนะฮะ
้
โอ้โหนะครับเดี๋ยวไม่นานจะกลับมานะฮะ
อ่า
พี่เปียกครับ
โอ้
ครับ
พี่คุณไปเวทครับเล่าคร่าวๆนิดนึงได้ไหมครับ
นะครับ
ผลิตภัณฑ์ลายอื่นๆมีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้นะครับก็ พวกนาฬิกาเครื่องเขียนอักษรเบรลไม้เท้าขาวอะไรพวกนี้ก็มีตามปกตินะครับมีตามปกติ
อ่า
ค่ะ
อย่างที่เคยมีแล้วก็
อืม
สินค้าสุขภาพเราก็จะมีขิงผงแล้วก็จะมี เครื่องนวดอเนกประสงค์ที่ว่า
อ๋อ
เป็นเครื่องเป็นยาวๆเหมือนกับ
ว้าว
ขวด น้ำมันนวดเหมือนขวดพวกพิมเสนน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับขวดอย่างนั้นนะครับ
อ่าอ่า ครับ
แล้วที่บนหัวของขวดเนี่ยมันเป็นหัวที่เอาไว้เปลี่ยน มีหัวที่เปลี่ยนเพื่อการนวดเนี่ยได้นะครับเขาบอกว่าเป็นเครื่องนวดแบบ7 in 1 นะครับ
อ
อืม
ืม
มีหัวที่เ
นี่น่าสนใจ
ป็นแบบแปรงหวีแปรงนะครับที่ใช้หวีผมของผู้หญิงนะครับนึกออกไหมฮะ
อ่า
เอาไปเสียบ
อ๋อ
โอ้
กับเครื่องนี้แล้วเวลาเปิดให้มันนวดเนี่ยแล้วเราก็หวีไปตามผมเนี่ยมันก็จะเป็นการนวดศีรษะอย่างนี้เป็นต้น
หัว โอ้
อ่า
ฮะ แล้ว
อืม
อ่า
ก็ มีหัวที่เป็นง่ามๆนะครับที่เป็นง่ามๆพอเสียบเข้าไปเราก็ไปกดตาม
อืม
เอาไว้
หว่าง
อ่า
จิ้มตา
คิ้วตามอะไรเนี่ยก็นวดได้ใช่ฮะ
นวดคิ้วนวดคิ้วนะนวดคิ้ว
โอ้
นวดคิ้ว
อ่า
เฮ้ย
แล้วก็
จุด
เจ๋ง
พวกนวด
จุดจุด
มือนวดเท้านวดตัวอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอันนี้ราคาก็หลัก
ครับ
อ๋อ
ร้อยครับไม่กี่ร้อยบาท
เฮ้ยเหรอ
ครับผม
ครับ
อันนี้ใส่ถ่านนะใส่ถ่านนะใส่ถ่านเวลา
ใส่ถ่าน
หลักร้อยนี่คือเท่าไหร่บอกราคาได้ไหม
เปิดแล้วมันจะสั่น
2A 1ก้อนก็ประมาณ ไม่น่าจะไม่เกิน400บาทนะครับไม่เกิน 400บาทนะครับ
โอ้
ตัวนี้นะครับ
อันนี้
นวดไหล่นวดไหล่
แล้วก็
นวดคอนวดหลังอะไรเงี้ยไหล่ก็ได้
นวดได้ครับคืออันนี้เขาเน้นให้เรานวดตัวเองนะครับ
โอ้ให้เราช่วยตัวเอง
เน้นให้เรานวดตัวเองคือใช้นวดตัวเองนะครับ
ช่วยตัวเอง
ก็เฉพาะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่โควิดนะเราไม่สามารถจะไปใช้บริการนวดได้นะครับเราก็
ใช่ใช่ เฮ้ยน่าสนใจ
ช่วยตัวเองนะครับโดยการนวด
อะ
อืม
ช่วยตัวเองไปนะฮะ
ราคา ราคาสมาชิกก็ลดลงไปอีก
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องลองถามกันดูอีกทีหนึ่งหลังไมค์ได้นะครับ
อ๋อ เอาหลังไม้หลังมือได้ไหมอะ
<laughs> ล้างมือ
หลังมือก็ได้ฮะหลังมือ ครับ
แล้วยังมีอะไรนะ V10 V10 อ่ะ
แล้ว
เออมันมีอีกนะ
V10
อ๋อเครื่องอ่านหนังสือเสียงนะครับเครื่องอ่านหนังสือเสียง
อ่า
E10 ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่สหกรณ์เราพัฒนา ระบบภาษาไทยขึ้นมาเองนะครับทั้งเรื่องของเมนูเสียงภาษาไทย ทั้งเรื่องของฐานข้อมูลสถานีวิทยุโทรทัศน์อะไรที่ฟังได้ออนไลน์ในเมืองไทยนะครับอย่างเช่น TAB Radio ช่อง1ช่อง2และนะครับก็จะฟังได้นะครับแล้วอีกไม่นานนะครับ เข้าใจว่าตัวเครื่อง E10 เนี้ย จะเชื่อมโยงกับระบบ หนังสือเดซี่ของห้องสมุดเราเนี่ยได้นะครับ ตอนนี้กำลัง
โอ
test เรื่องความปลอดภัยในการส่งผ่านข้อมูลอะไรกันอยู่เนี่ย
้
เพราะว่า
ครับ
อืม
คือผมเล่าเบื้องหลังนิดนึงว่าระบบ ที่ใช้สื่อสารข้อมูล กับผู้ฟังเนี่ยระหว่างห้องสมุดกับผู้ฟังตอนนี้เนี่ย เราใช้ระบบที่เรียกว่า DODP นะครับ DAISY Online Delivery Protocol นะครับ ก็คือเป็นระบบที่ห้องสมุดออนไลน์
อืม
ห้องสมุดหนังสือ DAISY เกือบจะทั่วโลกเขาใช้กันหมดแล้ว ของเราก็ไม่ตกเทรนด์นะครับ เราใช้อย่างนี้ด้วยเหมือนกัน แล้วในเครื่องนี้นอกจากเราฟังทางโทรศัพท์เป็นผ่านแอปได้ แล้วเราก็จะสามารถจะฟังผ่านพวกเครื่องฟังเครื่องอ่านหนังสือเสียงที่เป็นทำขึ้นมาเฉพาะเพื่อคนตาบอดอย่างเงี้ย ได้ด้วยนะครับ
อืม
ซึ่งอัน
อืม
ว้าว
นี้ก็ต้องขอบคุณทางห้องสมุดที่ทางมูลนิธิคนตาบอดไทยนะครับ ที่กรุณา สนใจ ในเรื่องของ E10 แต่ว่ามันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนานะครับ ยังใช้ไม่ได้จริง แต่ว่าใกล้ความจริงเข้ามาทุกทีนะครับ ใกล้เข้ามาเรื่อยแล้ว นะครับ ก็ดูเรื่องความปลอดภัยของข้อมูลนิดนึง ถ้าว่าเสร็จเรียบร้อยก็คงจะเปิดอีกเป็นอีกช่องทางหนึ่งเล็ก ๆ ให้กับ คนตาบอดที่ใช้เครื่อง E10 เนี่ยได้
อืมใช่
คือตอนนี้เนี่ย เครื่อง E10 เนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่า พอมันฟังวิทยุโทรทัศน์บนอินเทอร์เน็ตได้ นั่นหมายความว่ามันต่อ Wi-Fi ได้อยู่แล้ว
ฮะ
การอัปเดตซอฟต์แวร์ในเครื่องก็เหมือนโทรศัพท์มือถือเลย
อืม
คือมันไม่หยุดนิ่งนะครับ มันอัพไปได้เรื่อยๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ข้อมูลพวกนี้มัน เราสามารถจะพัฒนาขึ้นไปให้ทันสมัยอยู่เสมอ ฟังพอดแคสต์ ฟัง วิทยุอินเทอร์เน็ต ฟังทีวีออนไลน์นะครับ
อืม
ว้าว
ฟังได้แล้วก็ฟังหนังสือ DAISY ที่เป็น DAISY 3 ก็มาตรฐานเดียวกับที่ฟังในแอป Tap to Read อย่างเงี้ยได้เลยนะครับ
ตอนนี้ถ้าซื้อไปนี่มีทีวีออนไลน์หรือยังฮะ
เราไปหาซื้อจากต่างประเทศเลย มีครับ
อ่า
อันนี้ต้องเรียนว่า ถ้าซื้อกับ ที่ทางที่สหกรณ์เราเนี่ย ระบบบริการหลังการขายของเราที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะอัปเดตพวกฐานข้อมูล ทั้งเรื่องซอฟต์แวร์แล้วก็ทั้งเรื่องฐานข้อมูลสถานีเนี่ยให้ตลอดอายุการใช้งาน
ว้าว
รวมถึงเรื่องแบตเตอรี่ แล้วก็เรื่องการสอนการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยครับ เราแนะนำให้ จนตลอดไปเลยนะครับ
ใช้เป็น อ่า
ครับผมแนะนำกันยาวๆครับ
ตายจากกัน
ครับผม
ใช่ตัวที่เคยยืมมาออกบูธไหมคะมันมีครั้งหนึ่งที่เหมือน connect Wi-Fi เข้าไปฟังหนังสือ
ใช่ ใช่ครับใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
อ่ะ
ตัวเล็กด้วยแหละตัวเล็กพกง่ายเหมือน
ใช่ใช่ตัวนี้แหละครับ
สุดยอดนะครับ
โทรศัพท์
อืม
และนี่ก็เป็นสินค้าต่างๆนะครับของทางสหกรณ์บริการคนตาบอดแห่งประเทศไทยนะครับ
อืมนอก จากสินค้า
เดี๋ยวช่วงต่อไป
ยังมี
ครับ
ครับพี่ลง
พูด